เฮ้ยล่าหัวว่ะ ตรงไหนวะ นี่ปะ อันนี้ไงล่าหัวไหม มีล่าหัวกันไอ้นาย
ไปนะครับบอส
ไปดิพี่ไปดิไปดิลากเข้าหัว
ตีไหมครับ
พี่ต้องไปขอนะ ให้พี่ไปขอได้ด้วยนะ
นายมาดินายขึ้นรถ
ไม่นี่ไงไปล่าคนอื่นเขานี่ไงแมว
อยากโดนล่าปะ
มันไม่มีเอฟเฟกต์ยิงไหมเหรอ
อยากด่าคนว่ะไม่ด่าพวกที่นี่ไม่มันเลยว่ะไม่
บอก
ด่ากู
สวนอ่ะ
จะยิงยางยิงคน
ก็ได้เพื่อน
ถ้ามีแม่งเฟี้ยวจัด
โอเคเลยอะครับบอส
ลูกเทสดีมาก
ขอตั้งหน่อย1945สัก 3,000 จะไปพารถ
มีอยู่59 บาทแบ็คมีไหมเพื่อน แบ็คมีไหมเพื่อน
นี่ครับมี
เป็นสีผมแป๊บ
อ่ะแล้วทำไมพี่ถึงใช้สีม่วงเนี่ยอันเนี้ย
โดนครอบงำ
ในความงาม
สีอะไรครับสีเขียวสีอะไรครับคุณดู สีเขียวสีอะไรอ่ะหมายถึงแบบเลขอะไรอ่ะ4646ป้าหรืออะไร
มิเท่ว่ะ
เลขอะไรครับเลขสีอะไรอ่ะ
โอ้ย
อุ้ย
เพื่อน
ไม่ใช่เพื่อน ใกล้ตรุษจีนแล้วอะ ว่าหาเปา
อ่างเปาป่ะครับ อ่างเปาไหมครับ
ใกล้ตรุษจีนแล้วใกล้ตรุษจีนแล้ว
อ่างเปาไหมครับ
อุ้ยสเตชักแบ็คสเตชัก แบ็ค
โอ้ย 80,000 แล้วอ่ะ
มันได้500,000เลยนะพี่
ได้รอดได้ 500,000
ของ ใช่รอบนี้500,000ป่ะ ไม่ตอนนี้มันอยู่มันไปเล่นบนเขาด้วยไอ้เหี้ย ตอนนี้นี่ไปอยู่เมืองบนแล้วพี่แถวเมืองบนแล้ว
เดี๋ยวมันโดนแม่งโดนปืนกล มึงลงไปตีเดี๋ยวกูยิงให้
ได้น่าจะโดนล่าเยอะ ผมมีกระสุนอยู่80อ่ะ
อ๋อมาให้โชว์มาล่ะ
ไอ้แบ็คมึงจะใช้บูทไม้อันเดิมปะ อ่ะเพื่อน
เออ
อันไหนอันนั้นเหรอ อันไหนวะที่มึงใช้อ่ะ
มันมีใน Windows
มันอยู่ที่เดิมเลยมันน่าจะโดนนวดอยู่หรือเปล่า
ต้องเก็บรถตรงไหนวะ
เนี่ยเก็บตรงนี้
ข้างหลัง
เดินแตกไป ว่าใช้ไม่ได้ปรับไมค์ แอปอะไรไม่รู้อะ แอปเนี้ย
แก้ข้างไหนอะอ๋อ
บูทไมค์ แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับสัตว์ไมค์มันเป็นไมค์สองตัวมันเลยต้องบูทมันอยู่ไกลปากเกินอะ ไม่ได้อยู่จ่อปากอะไรต้องบูทขึ้นมา
แต่ทำไมอยู่ในเกมกับในทีสทำไมเสียงไมค์พี่ไม่เหมือนกันเลยอะพี่ชัก
ในเกมกับใน TS หรอ
ใช่ในทีสเมื่อวานตอนที่พี่ด่าผมอย่างลั่นอะแบบตะโกนแบบลั่นอะเหมือนไอ้เหี้ยแบ็คด่าในไฟอะ
อ๋อในมันรู้ได้อย่างกูบูทไว้ไงแต่ในเกมมันไม่ดังแต่ใน TS มันดัง
อ๋ อ ผมตกใจจัดอะตอนพี่จังหวะพี่เข้ามาด่าผมอะ
มันอยู่ไหนโคเคนปะ
เดี๋ยวดูฮะ อยู่โคเคนโคเคน โอ้ยชนไม่กระดิกเลยเฮ้ย แล้วทำไม35พี่ไม่เป็นงี้บ้าง35
ชนะโคตรดีอะเนี่ย
แล้วตกลงพี่เติมกี่ตู้อะพี่กี่ตู้อะ
เกือบสองตู้ แต่ตู้ครึ่ง
ฮะ เกือบสอง ตู้ครึ่ง อ๋อคือสุ่มไม่หมดใช่ไหม
ใช่
แต่ผมว่ารถแรงของมันไม่ดีนะผมว่าเบนซ์ดีกว่านะความคิดผมอะ
ดีคนละแบบวะ
อยู่เมืองบนแล้วพี่
มันได้แรง
อยู่ตรงเส้นถนนแล้วเส้นถนนแล้วหน้าพลิกแล้ว
เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกเชื่อกูดิ ไม่จะทำดีเลย์มาทำไมวะโอ้
อุ้ย
อยู่เมืองบนแล้วครับ
มันกำลังกลับไปทางในเมืองตอนนี้มันน่าจะขึ้นเขาเปล่าวะดูฮะขึ้นมาแล้วขึ้นเขามาแล้วพี่ขึ้นเขามาแล้วขึ้นเขามาแล้ว
ใช่ขึ้นเขา
ขึ้นเขามาแล้ว หรือมันโดนนวดอยู่วะ อ๋อกำลังขึ้นมากำลังกลับมา
เจอเรามันกรี๊ดอะกูบอกเลย
เออแล้วผมว่า
นี่ป่ะที่นี่ป่ะไม่ใช่เนาะ
ยังไม่ใช่ไม่ใช่ ขวามันอยู่ขวาไม่ใช่ซ้าย
ถ้าเจอแล้วมันจะมีอะไรบนหัวป่ะ
มีครับมี
แกเราไปซ้อมเหรอวันเนี้ย
ใช่พี่ซ้อมสตาร์ เฮ้ยพี่
จะซ้อมทุกวันเลยแข่งวันไหนเนี่ย
อันนี้ซ้อม20 20ป่ะไอ้เคียแบงค์ใช่ป่ะ
ตา20ตุลาคมนี้
อ่า อยู่ขึ้นทางขวาพี่ตอนนี้
แข่งวันไหนของวันเลยยังไม่รู้
ไม่รู้เลยพี่อันนี้ผมไม่นั่นเลย ไม่ได้ยุ่งเลย เข้าไปฟังก็ผมก็ปิดหูอะ
ก็ชิงบ้านน่าจะมาเดือนหน้า เลื่อนเพราะว่าติด
พี่มันอยู่วัวแล้วครับพี่ตอนเนี้ยมันไปทางวัว
ติด อยู่ข้างหน้าเหรอ
ไปทางพี่ น่าจะกำลังขึ้นโคเคนมาชัวร์เลยผมว่า ว่าขึ้นว่ะเพื่อน ขึ้นโคเคนมาขึ้น มาเนี่ยเราดักอยู่แถวหน้านี้ก็ได้พี่ เนี่ยมันน่าจะขับตรงมา ตอนนี้อุ้ยมันฉีกมันมืออยู่ฉีก ตอนแรกมันขึ้นมันฉีก จะขึ้นอีกทางหนึ่งปะ อุ้ยไปบ้านฝั่งบ้านเสาร์อาทิตย์นะพี่
ไปไกลเลยเหรอ
ใช่ไปฝั่งบ้านเสาร์อาทิตย์แล้ว
ยังเขาอยู่ไม่อยู่เขาไม่ใช่เหรอเนี่ยใช่ปะ
ใช่เนี่ยก็ฝั่งบ้านเสาร์อาทิตย์ไง มันอยู่ที่ที่เรามาเมื่อกี้
โลกกระโหลกไม่ขยับนะตกรถหรือเปล่า
ไม่ตก นะปะนี่หัวแดงๆนี่เบนซ์ยางแตกยางแตกพี่
นี่ไง
คุณ
ให้เม็ดเดียวอ่ะควยคมจัด เบนซ์เหมือนกันด้วยอุ้ยชิบหายวัยรุ่น ชิบหายวัยรุ่น แบ็คเดี๋ยวมึงลงซ้ำนะ แต่ก่อนนาโนเหรอวะ
อุ๊ยมีแต่เบนซ์ว่ะแถวนี้
เออมีรัวๆเพื่อน ไม่ถึงวะ อุ้ย
ได้เลยจ้า
ยางมันแตกแล้วนะพี่น่าจะขับยากวะ
น่าจะบดอยู่
อยู่ซ้าย
คันนั้นเหรอใช่คันนั้นปะ
ใช่คันเขียว
ไม่สวย
ๆอ๋อตำรวจ น่าจะซ่อมไม่ได้เหมือนกันเพราะมันโดนไล่เยอะอุ้ยคุมอากาศเลยเหรอใช่ปะ
บรรยากาศคืออะไรเพื่อน
คุมกลางอากาศไงพี่
คุมมันคุมเอง
อ๋อกูไม่เองไง ไปทางซ้าย เรา โอ้โหถึกจังอ่ะพี่
โอ้ เชี่ยโคตรโกง
โอ้มีแต่เบนซ์มาไล่แบ็คมึงเห็นปะ
ตัดเราตัดยางคันอื่นได้ไหม
ไม่ได้ปล่อยเถอะจะได้ช่วยกัน
ตอนนั้นที่กูช่วยพี่บ๊อบกูโดนเขายิงด้วยเฮียแล้วเขาตีกูตายด้วยเพื่อน
โคตรแรงอะเบนซ์ไอ้เหี้ย
อย่างเกียร์น่ะ มันบดอยู่
ทำไมแล้ววะ
ขวาขวาขวา
ขวาขวาขวาขึ้นเขาข้างหน้า
พี่หัวกะโหลกไปนะพี่ตามหัวกะโหลกอยู่
เห็นละ
ตอนนี้มันอยู่หน้าเราอะตอนเนี้ย
เห็นไม่น่าเจอเลย ใจอยู่นี่ไง ตัดซ้ายหูเบนซ์แม่งโกงจัดเลยมึงดูเดี๋ยวพี่อุ้ยมันคว่ำ
ดูดิมันขับดำน้ำไปได้นะพี่เห็นปะมันดำน้ำได้แน่เลย
นี่เราก็ดำได้ดู ปึ๊บ
อะไรแล้ว
เหลืองเหลือง
เดี๋ยว
ช็อตนี้เหลืองช็อตนี้เหลืองเราเหลือง
มันไม่พังบ้างไงวะ
เออยางมันก็แตกนะมันถึกจังวะ เมื่อกี้ผมยิงล้อหลังมันแตกอะ เฮ้ย เฮ้ย ครึ่งหลอดครึ่งหลอด
โหค่าหัว300,000ไอ้เชี่ย
500,000นะพี่ถามันได้อะ
จบ้น่าจะ 500,000
จบเลย500,000ช่วงเช้านะเห็นอยู่นะเพื่อนมันเล่นขอให้เล่นเปล่า ฮะตอนไม่ติด
คอยมาแค่ไหนอยดิอะไรอ่ะ
พี่เอาม้าออกดิพี่
อยู่เฉยดิ
ไม่มีใครได้ทำอะไรเลยพี่ เข้าเมืองแล้วตอนนี้มันเข้าเมืองแล้วพี่ พี่ต้องเอาม้าก็นะผมม้าใครไม่ได้
ได้ยัง
ได้แล้วพี่ในเมืองตอนนี้อยู่ในเมือง อยู่เส้นร้านเชฟ แถวบ้าน JK ละ เส้นบ้านคนเอ้ยเปล่าวะ มันต้องกดเปิดแมปไม่หยุดด้วยเฮีย อยู่ตรงสุสานพี่สุสานหน้าสุสานตอนเนี้ย หน้าสุสาน หน้า JK เส้นเบรกบูทละ เส้นเบรก อ๋อไปทาง
ถ้าบอกนอก อะไรนะ ทางไหนทางไหนทางไหน
ตรงไปตรงไปแล้วหน้าเรียนเหลืองเก่าอ่ะ มันไม่ถามเลยมันต้องกด
มาไปไหนต่อไปไกลปะ
อยู่สนามบินล่างอยู่สนามบินล่าง
เออเสียงตก
ไป TikTok เดี๋ยว TikTok ตอนเนี้ย อยู่ตรงกลางละ
โอ้ยนายเสียงกระตุกไอ้เหี้ยเป็นไรวะเนี่ยไอ้แบ๊กพูดดิ
สนามบินล่าครับ
อ๋อเหรอเสียงกระตุกเหรอ กูว่าชา
บอกให้เล่นเน็ตบ้านเมียเตียงไอ้เหี้ยไปเลิกเขาอีกไอ้ควาย
แบ็ค
ใช้เน็ตจนๆน่ะ20 เมกกูดูทรงละ
600/600ครับพี่ 600/600
โอ้ยแย่
มันอยู่ข้างบนเลยครับบอส
อยู่ข้างบนพี่
มันเหินขึ้นไปละ
เก่งไปเปล่าไม่น่าใช่เขาอยู่ข้างล่างวะ
ข้างบนครับบอส
ไม่ใช่หรอกเชื่อกูดิ
มีคนยืนอยู่ข้างบน
เชื่อกูข้างล่างนั่นแหละ
บนพี่บน มันเก่งยังวะ
เชี่ย
ไหนลงแล้วลงแล้วลงแล้วแล้วพี่กลับหลังไปกลับหลังไปนี่ อุ้ยยิงสวนไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ย นั่งหลายคนแน่เลย
มันจะนั่งสี่พี่แล้วแบ่งคนละแสน
โอ้ยสัตว์เอ้ยแล้วมึงยิงไม่โดนเลยไงวะโง่
ยิงไม่ถึง
ปืนสั้นมันน่าจะปืนใหม่ครับ
เออมันน่าจะปืนใหม่แน่
เมื่อกี้
สัตว์เอ้ยหัวร้อนว่ะคุย
เลยครับเนี่ย ปืน มันปืนใหม่ครับพี่มันปืนใหม่ครับพี่
มันปืนใหม่ครับบอสปืนผม MP2 งอกหน่อยอะ
มันปืนใหม่ผมเห็นเมื่อกี้
เอากล่องซ่อมมาดิ
เลขเลยครับพี่เลข
1945เอามาให้หมดเร็ว
มี3 อันนี่พี่
ผมมีสี่ครับเจ็ดละ อยู่บนสเตเดียม
ๆหัวร้อนว่ะยิงไม่โดนเฮียแม่ง
มันปืนใหม่อ่ะพี่มันปืนยิงไกลเมื่อกี้ผมมองออกเลย
ถึงเวลาแค่5 นาทีไอ้สัสไม่ไหวมึงช่วยยิงดิโง่ตั้ง3 คน
ช่วยแล้วพี่ช่วยแล้วช่วยแล้วครับ
มือปืนตาเขเปล่าวะ
ยิงแล้วครับพี่ยิงแล้ว
ยิงไม่
อย่า
ยิงแล้ว
โดนครับ
ยิงแล้วครับพี่ชายยิงแล้ว
เต็มที่แล้วเดี๋ยวผม
ห่วยมือปืนตาเขเหี้ยอะไรเนี่ย
เต็มที่ เต็มที่แล้วครับพี่เต็มที่แล้ว
โง่ยิงเลยมึงไง
เต็มที่แล้วพี่เต็มที่แล้วมันปืนใหม่ด้วยมันยิงไกล
กากเอ้ยเหี้ย
ตาอยู่เส้นลงไหล อยู่ตรงลงไหลตอนนี้ ตรง mark เลยตอนเนี้ย กลับไปไหนนะมันกลับมาแล้วเห็นปะตรง mark เลยพี่ตรง
10 วิอัปเดตทีนึง
mark เลย มันอยู่นิ่งอ่ะพี่มันอยู่นิ่งเลยตอนเนี้ย
นั่นนะให้เพื่อนเขาได้อยู่ ไม่มัน10 วิอัปเดตทีนึง
นี่ทำไมของกูไม่ตรงกับคนอื่นเหรอ
มันคุมันดีเลย์10 วินาย
อ๋อมัน delay
ดีเลย10 วินายครับ
อ๋อ ขอโทษ คันข้างหน้าใช่แน่นอนคันเหลืองๆเบรกบูทนะคันนั้นอะเลี้ยวขวา
ซ้ายเพื่อน
อ๋อซ้าย
ไม่
มึงไม่พูดไหลสัตว์ เดายากนี่นะ วนไปไหนอีกล่ะ เฮ้ย
หาย
วาร์ป
หาย
โอ้ไปนู่นเลยพี่ ตรงยาวแล้ว ต่อนอใหม่อ่ะ
ขับตามควายเหี้ย
ตอนนี้อยู่หลังร้านเสื้อผ้าเลนเขียว ดีเดย์10 วิเลยว่ะ
โหตามมันขยงอ่ะ
โอ้ย
ไล่ล่าเดือดจัด
ดีเดย์10 วิมันเลยดูยาก โหไปข้างล่างเลยพี่
อ๋อเดี๋ยวพี่
อ๋อ
ไอสัตว์นี่
บอสทำอะไรอะครับบอส
ลากข้าหัวอยู่
โอ้มันไปร้าน JK เลยพี่
โหอย่างไวอ่ะ
เพราะมันไปไวจังวะไอ้เหี้ยวาร์ป10 วิ10 วิแป๊บเดียวไปอย่างไวอะ
อา JK ร้านราชการ
เอ้าไม่ใช่มาร์กนี่หรอ
สเตเดียม
ใช่ครับมาทางนี้อยู่
มาทางนี้พี่มาทางนี้
ตรงอีโคเรียม
สเตเดียมสเตเดียมพี่ตรงสเตเดียม ผมยังเห็นอยู่ที่สเตเดียมยังไม่วาร์ปยังไม่วาร์ป วาร์ปแล้ววาร์ปแล้ว ทางเหิน TikTok อะ
TikTok ขึ้น TikTok แน่เลยใช่ปะ
ขึ้น TikTok ชัวร์ ผมมันขับเก่งอยู่วะ
ขึ้น TikTok ชัวร์
เนี่ย TikTok ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
แล้วมากับ
ปืนยิงไม่ออกพี่ยิงแล้วยิงแล้วยิงไม่ออก
ลงยังวะน่ายังปะ
ยัง ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
วันนี้
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วเหินลงแล้วเหินลงแล้ว
ไปตึกฝั่งนี่หรอ
เฮ้ยมันไปอีกตึกอีกฝั่งเลย คราวนี้มันไปอีกตึกอีกฝั่งเลยเหรอ
นะครับมันก็เขินได้ปกตินะครับ
ดักรอดีวะ โห1 นาทีทันปะเนี่ยไอสัตว์เอ้ยหัวร้อนว่ะควยแก๊งอะไรวะกระทืบแม่งเด้
แซมบ้าครับแซมบ้า
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
แซมบ้า
อ่าแซมบ้าพี่
นี่ ลูกไอสัตว์
โอ้อยู่ข้างบนเนี้ยยาก ไม่มีใครขึ้นไปเลยพี่ดูดิ มันยืนจอดเปื่อยอะ แล้วมันปืนมายิงไกลด้วยเฮียมันโกงเฮีย โอ้โห
อื้อหือ
มันจะแย่งอะไรกันขนาดนั้นนะ
โอ้โห ชิบหายหมดดิแม่งไม่มีใครได้ขึ้น
แต่บ้ารันเว้ยแต่บ้ารัน
แกขยะแกขยะแกขยะ
แกใคร
แกขยะแกขยะ แกขยะ
เอ้ยแกแซมบ้ารันจริงเปล่า
เดี๋ยวกู
<laughs> รันเหรอมึงรันเหรอ
แซมบ้ารันจริงไหมเอ้ยตัวไหนแซมบ้ารันวะเฮ้ยไหนบอกแซมบ้ารันวะเฮ้ย
แต่บ้านลาจริงไปเว้ยลั่นแต่ไม่พูดลั่นแต่ไม่พูดแต่บ้านลั่นแต่ไม่พูด
เซ็งแล้วห่วยสกปรกเหี้ย
ผมมันเหลือน่ะดูดิโอ้ไอควายเฮียแกงขยะไอสัตว์ไอเออ
เดือนไปเดือนไป นายไม่เอาอีกนะเจ๊
มันดักอะเหี้ยไม่อย่างเกรียน
มีโรงเรียนขึ้น
มันดักไปเราขึ้นนะพี่ดูดิมันดูแก๊งมันหมดเลย
มันกระทืบได้นะเอาพูดถึงอะ
มันกระทืบได้นะพี่เอาว่าถึงอะพี่ก็ยิงมันให้ตกแล้วก็ทืบแม่งอะ เนี่ยไอเอ๋อเนี่ยที่จอดเนี่ยเดี๋ยว ลงไปซ้ำแม่งเลย เพื่อนซ้ำดิซ้ำดิซ้ำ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 
เพื่อนเพื่อน
ซ้ำซ้ำซ้ายซ้ายเพื่อนซ้ำมันดิซ้ำมันเนี่ยซ้ำได้มันเล่นได้กิจกรรมเพื่อนเล่นดิ เล่นดิ ซ้ำดิเพื่อนตีมันตายจบแล้วฮะโอ้
จบแล้วจบแล้วเพื่อนจบแล้ว โอ้แย่จัง
เสียดายจังเหอะข่วยเชี่ยขยะ
ไม่เดี๋ยวนี้เป็นคนอารมณ์ร้อนเหรอ
เด้งดิเด้งดิสัตว์เด้งดิเด้งดิคุยเด้งดิสัตว์
มึงหยิดพี่กูมึงหยิด กูจะโดนใบไหมวะเพื่อนกูไปด่ามันเมื่อกี้กิจกรรม
ไม่โดนหรอกไอ้เหี้ยเต็มที่มัน
ไม่โดนใช่ไหม
โดนสภาปรับตังค์
ฮะ
500,500
อะไรนะครับพี่หารกันดิ
500,000 ในมัน500หวัดเจี๊ยบ
หารกันเลยครับพี่ชายสามคนหารกันเลยครับผม
อ๋อกูไม่ได้ด่านะกูเล่นไม่ได้ด่านะแบ็คมึงกับกูไม่ได้ด่านะน้อง
ฮะ
ใช่ครับไอ้นายคือแหลมอย่างเดียวเลยครับ
ไอ้นายเปียวจัดเลยหัวร้อนจัดเลย
เออ เดี๋ยวนี้อารมณ์อย่างเงี้ย
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวกับใครเลยครับ
มันเขียวจังเลยเดี๋ยวนี้
อุ้ย กินเสียงพี่ช่วงนี้
เมียไม่รัก
หอมอะ
เอา
แมวอย่างงี้ดิ